สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนังนะครับ แนวสืบสวนสอบสวนนะครับ ย้อนยุคไปหน่อย สมัยแบบปี พันแปดร้อย กว่าๆเลยนะครับ ในเรื่องนี้เลยครับผม The Pale Blue Eye ต้องบอกว่าเป็นหนังที่ความยาวพอสมควรนะ สองชั่วโมงกว่านะครับ แล้วก็ เพิ่งจะรีลีสออกมาแค่ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ เรียกได้ว่าติดอันดับนะครับ ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งในหลายๆประเทศเลยนะครับ อย่างตอนนี้ที่ผมอยู่ออสเตรเลียก็ขึ้นแบบติดท็อป สิบ เหมือนกันนะครับ เรื่องราวนี่จะย้อนไปตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด ที่ผมบอกนะครับ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มัน มันเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งนะครับ อ้างมาจากชีวิตจริงของนักเขียนและก็กวีตำนานนะครับ อย่างเอ็ดการ์ แอรันโพนะครับ ซึ่งเขาเป็นคนที่เป็นคนบุกเบิกงานเขียนแนวสืบสวนสอบสวนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเล่าถึงเรื่องราวของ ค่ายนะครับ ในค่ายทหารครับ ค่ายฝึกทหาร ซึ่งมันเป็นเหมือนโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ อ่า อยู่ที่กรุงนิวยอร์กนะครับ ในช่วงปี หนึ่งแปดสามศูนย์ นะ อยู่ดีมาวันหนึ่งนะครับ ในคืนหนึ่งเนี่ย เป็นนักเรียนทหารคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าลีรอยฟรายนะครับ ถูกฆ่าแขวนคอบนต้นไม้นะครับ แล้ว ก็พวกแบบพวกมียศอะนะครับ ก็เรียก นักสืบคนหนึ่งนะครับ เป็นนักสืบท้องถิ่นนะครับ เขาก็เกษียณงานแล้วล่ะ แต่ก็มี มีปมมีอดีตนะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือคริสเตียนเบลนั่นเองนะครับ ในเรื่องนี้จะชื่อว่าออกัสตัสแลนดอร์นะครับ เขาก็มาสืบสวนสอบสวนนะครับ คือไอเหยื่อที่ตายเนี่ยไม่ได้แค่ถูกแบบแขวนคอตายนะ พอแขวนคอเสร็จแล้วมีการควักเอาหัวใจของเหยื่อไปด้วยนะครับ มันก็เลยกลายว่าเฮ้ยคดีนี้มันไม่ปกติแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มสืบสวนนะครับ ก็คุยกับนักเรียนนายร้อยหลายๆคนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครคุยให้ข้อมูลนะครับ เหมือนบางคนก็ไม่รู้เรื่อง บางคนก็เหมือนรู้อะไรบางอย่างแต่ก็ไม่พูดนะครับ จนมาเจอนักเรียนนายร้อยคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเอ็ดการ์ แอรันโพนี่แหละนะครับ หรือว่าชื่อสั้นๆเรียกว่าโพแล้วกันนะ โพเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าชอบกวีนะครับ พูดแบบเจ้าบทเจ้ากรมากนะ ก็ให้เบาะแสแล้วก็พยายามช่วยกันสืบนะครับ เหมือนกับทำตัวเป็น อ่า ผู้ช่วยนักสืบประมาณนั้นนะครับ คือด้วยความที่เรื่องราวมันย้อนกลับไป ยังไงอะ กลับไปเก่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า อ่า เครื่องแต่งกายสถานที่นะครับ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เขาก็ set up ออกมาให้มันรู้สึกว่ามันเก่านะครับ แล้วมันก็จะมีความแบบหนาวเย็นเยือกนะครับ เห็นไอ้ภาพศพก็ค่อนข้างน่ากลัวนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรท อาร์ นะครับ อ่า เวลาผมดูเนี่ย นอกจากว่าคืออันดับแรกพูดถึงเรื่องเรท R คือมันค่อนข้างโหดก็คือว่าเวลามันเห็นคนตายอะไรเงี้ยมันจะแบบเห็นศพอะไรอย่างงี้นะ
He wants
ก็อันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบเห็นจะๆอย่างงี้นะครับเรื่องเรื่องนี้ก็มีค่อนข้างทำได้ดีเลยแต่อีกเรื่องนึงที่ผมแบบปวดหัวกับมันมากคือเรื่องของบทพูดนะครับ <laughs> คือ บทสนทนาแม่งเก่านะครับเขาใช้แบบภาษาแบบ Old English อ่ะคือมันคุยกันแบบอ๋อฟังไม่ค่อยออกแล้วมันคุยอะไรกันวะนะครับตอนแรกเปิดอ่าผมดูเสียงอิงซับอิงใช่ไหมครับแล้วก็ดูไปสักพักนึง
That's a matter
คุยอะไรกันวะแปลไม่ออกว่ะแล้วก็เริ่มเปิดเป็นซับไทยนะครับหลังๆมาผมดูไปมันมันเริ่มช้ามากคือหนังเรื่องเนี้ยมันเนิบแล้วมันช้ามัน slow burn สุดๆเลยนะครับก็เลยต้องแบบเปิดเป็นพากย์ไทยแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับแต่พอประมาณกลางเรื่องถึงท้ายเรื่องเนี่ยมันเริ่มเฉลยปมนะครับมันเริ่มค่อยๆเหมือนต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆครับว่าโอเคศพปุ๊บเจออย่างงี้ปุ๊บแบบโดนคว้าหัวใจด้วยอย่างเงี้ยควักหัวใจออกมาแสดงว่ามันต้องมีปมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วฆาตกรมันฆ่าคนเดียวหรือเปล่าแล้วปมคืออะไรแล้วมันมีมากกว่านั้นหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดเป็นหลายศพเป็นฆาตกรต่อเนื่องไหมนะครับแล้วมันจะมีเรื่องหักมุมยังไงไหมหรือว่าใครจะเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับทุกอย่าง
Symbol.
มันเริ่มขมวดปมประมาณกลางเรื่องถึงท้ายเรื่องนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออช่วงนั้นเนี่ย
Anything.
ช่วงนั้นเนี่ยกำลังเริ่มเริ่มดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณดูต้องอดทนนะครับอดทนมากๆนะ <laughs> คืออ่าอันนี้คือพูดถึงหนังโดยรวมนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องตัวของนักแสดงนะครับดีมากนะครับคือต้องบอกว่าอ่าคนที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือคุณคริสเตียนเบลนะครับคริสเตียนเบลนี่เป็นนักแสดงระดับเทพนะครับเป็นนักแสดง method ด้วยใช่ไหม
We are closer.
คือเขาผมไม่เคยดูเรื่องไหนแล้วผิดหวังเลยนะสำหรับคริสเตียนเบลนะครับ
Matter of time.
ตอนที่ผมดูล่าสุดของงานของคริสเตียนเบลนี่น่าจะอยู่ในตอนะครับซึ่งแบบตอแม่งแย่นะครับตอ Love and Thunder ครับแม่งแย่แต่ว่าคริสเตียนเบลมันหลงมาไงไม่รู้นะครับไม่น่าไปตบปากรับคำเพื่อมาเล่นเป็นตัวร้ายเป็นกอนะครับรู้สึกว่าเออเสียดายศักยภาพนะครับอ่าก่อนหน้านี้ที่ดูในอ่า Ford versus Ferrari นะครับอันนั้นคือก็ the best เหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องแค่ล่าสุดก่อนนะครับเพราะนั้นเนี่ยพอจบตอกับ Ford Ferrari ไปเนี่ยเขาจะมีอ่าอัมสเตอร์ดัมใช่ไหมครับกับเนี่ย The Pale Blue Eye อ่ะผมก็ดู The Pale Blue Eye แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือคริสเตียนเบลที่เรารู้จักนะครับคริสเตียนเบลที่แสดงได้แบบสุดๆฉากเศร้าฉากแบบต่างๆอ่ะต่างๆมันดีมากจริงๆผมว่าดูดูเรื่องนี้มันให้ความรู้สึกเหมือน ดู อ่า มันจะมีหนังเรื่องหนึ่งนะครับที่คริสเตียนเบลเนี่ยเคยแสดงนะครับเป็นอัลเฟรด อ่า บอร์เดนนะครับในเรื่อง The Prestige นะครับซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันหก นะเรื่องนั้นเนี่ยเขาเป็นเหมือนตัวหลักนะครับกับตัวของอ่าฮิวจ์แจ็คแมน นะครับแล้วก็มีสการ์เลตโจแฮนสันด้วยซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยก็มันย้อนยุคประมาณนี้แหละแต่เรื่องนั้นมันจะออกแนวแบบมีความ
Came the
อ่า มีความระทึกแบบสนุกคนละแบบกันเพราะนั่นเป็นแบบนักพยากรณ์ใช่ไหมแต่เรื่องเนี้ย
thrashing black with
มันย้อนยุคเหมือนกันแต่มันเป็นแนวแบบ
fear.
หม่นๆ dark dark เพราะมันเป็นแบบแนว สืบสืบสวนสอบสวนนะครับ ก็ทำคือผมให้แบบสิบเต็มสิบเลยแล้วแล้วในอีกคนนึงนะครับที่บทสำคัญเนี่ยก็คือแฮร์รี่เมลลิงนะครับซึ่งคนนี้หลายคนอาจจะเอ๊ะทำไมคุ้นหน้าอย่างนะแฮร์รี่เมลลิงมันเหมือนเคยเห็นหน้าที่ไหนนะครับก็จริงๆแล้วทั้งแฮร์รี่เมลลิงนะครับกับคุณทิโมธีสปอลเนี่ยที่เป็น อ่าเป็นหัวหน้านายร้อยมันเป็นชื่อยศอะทหารผมเรียกไม่ถูกนะครับที่ชื่อเทเยอร์ครับก็ตัวโพอย่างเงี้ยสองคนเนี้ยเขามาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ไงนะครับแฮร์รี่เมลลิงนะครับหรือว่าโพเนี่ยของเราเนี่ย ก็แสดงนะครับเป็นตัวของดัตลี่นะครับซึ่งจะบอกว่าคือโตมาเยอะนะครับจากสมัยนั้นนะพอมาสมัยนี้คือเหมือนเป็นคนละคนกันนะครับคือสมัยตอนเด็กๆก็แบบเหมือนเหมือนจ้ำม่ำหน่อยๆใช่ไหมแต่พอมาแสดงเรื่องนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณแฮร์รี่เมลลิงเนี่ยเขามีผลงานเยอะนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมเคยดูงานเขาแล้วก็ชอบเขามากเนี่ยก็อย่างในซีรีส์ของ The Queen's Gambit นะครับหรือแม้แต่ใน The Devil All the Time นะครับแล้วก็จะมี หลายๆเรื่องนะคือเขามาแสดงพวกดราม่าได้ได้เก่ง นะครับจะจากสายแบบ
Is it true?
บล็อกบัสเตอร์นะพอเปลี่ยนแนวมาก็แบบ
Elicited a confession was nothing more
ทำได้ดีนะครับ อ่าตอนนี้ The Pale Blue Eye นะครับเราสามารถดูได้ใน
piercing
Netflix นะครับที่ไทยก็ดูได้นะ
Will happen.
ก่อนหน้านี้ผมรีวิวหนังบางเรื่องที่ไทยมันดูไม่ได้นะครับก็ต้องต่อ วี พี เอ็น เอานะสำหรับคนไทยแต่เรื่องนี้คือดูได้นะครับ มาไม่มีฉากอะไรแบบตกใจหรือว่าแบบหลอนๆอะไรอย่างงี้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับแต่มันจะแค่แบบมืดๆเหนื่อยๆแล้วก็คุยกันด้วยภาษายากๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลย
That's not
ไม่ได้รู้สึกอะไรตื่นเต้นกว่านั้นแต่ถ้าคุณเป็นคนนึงที่ชอบแบบแนวพีเรียดอะนะ
from his chest.
หรือว่าแนวแบบอ่า สืบสวนสอบสวนนะครับก็พอดูได้แต่มันก็ไม่ได้สืบสวนแบบสมัยใหม่นะครับเพราะว่ามันเก่าไง นึกภาพว่าการสืบสวนสมัย เกือบสองร้อยปีที่แล้วอ่ะ มันก็คงไม่เหมือนปัจจุบันใช่ไหมแบบเอ้ยเราหา ดี เอ็น เอ ได้นะหา fingerprint นะไม่มีนะครับสมัยนั้นคือใช้ การให้ปากคำการหาหลักฐานหรือแม้แต่แบบหาหาแรงจูงใจนะครับมาผูกกันอะไรเงี้ยทุกอย่างนะมีการแบบเอา อ่า ลาย ลายมือนะครับ ลาย ลายเขียนเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน ซึ่ง ซึ่งพวกนั้นก็ค่อนข้างดู make sense นะครับ แล้วมันก็ยังไงอะ เวลามันฆ่ากัน มันก็ฆ่ากันง่ายนะ เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มี ซี ซี ที วี เหมือนปัจจุบันนะครับ ก็ ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ ผมว่าคนดูช่องเรานี่ชอบแนวสืบสวนสอบสวนเยอะนะครับ อันนี้ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกว่าเวลารีวิวออกมาก็มีคนดูเยอะนะครับ เรายิ่งได้ดาราเทพๆนี้มาก็ห้ามพลาดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งจะมาดูช่องเรานะครับ ก็อย่าลืมกดตุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ ติดตามกันหน่อยนะ ผมอยากจะได้ผู้ติดตามนะครับ สัก ห้าพัน คนนะครับ ในปีนี้ ตอนนี้คือเพิ่งจะเดือนมกรานะครับ อีก สิบเอ็ด เดือนนะ เราจะต้องไปด้วยกันให้ได้นะครับ จะตั้งใจทำรีวิวหนังกับซีรีส์มาเรื่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ